สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพี่แอนก็จะมาสอนทำเมนูเป็นสองเมนูเลยนะทั้งยำสลัดทูน่าปูอัดนะครับอีกเมนูหนึ่งเป็น ผัดกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับก็คือเป็นเมนูที่อยากทำกินมากแล้วก็ทำง่ายมากนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันดีกว่าครับว่าทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ พี่แอนก็จะมาสอนทำเมนูเป็นยำสลัดทูน่านะครับเราใส่ปูอัดด้วยแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันเลยก็อันเนี้ยเราก็ใส่แครอทนะเราใช้ตัวใส่ตัวนี้นะ ใส่เข้าไปก็คือแครอทเนี่ยก็ทำให้เป็นเส้นๆนะครับเส้นเล็กหน่อยแล้วก็ ตัวมีมะเขือเทศนะครับหั่นเป็นเสี้ยวเล็กๆแล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็นทูน่านะครับทูน่ากระป๋องก็เป็นทั่วไปเลยนะครับอันนี้ทูน่ากระป๋องในน้ำแร่นะครับแล้วก็ข้าวโพดเนี่ยเราจะโรยด้านหน้าสวยๆนะครับโรยข้างบนใส่ทีหลัง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันเลยนะครับ น้ำยำเนี่ยก็ง่ายๆนะครับแล้วก็ เอามะนาวมานะครับนี่แล้วก็บีบใส่ได้เลย โอเคครับเราใช้มะนาวประมาณสามลูกนะครับ โอเคมะนาวเราน้ำค่อนข้างเยอะก็ใช้ไม่ต้องหลายลูกมาก โอเคครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถปรุงได้ตามใจชอบเลยนะแต่วันเนี้ย เราจะทำสูตรไม่ใส่พริกนะครับเพราะว่า อ่ามีบางท่านไม่กินเผ็ดนะก็เลยทำเป็นแบบไม่ใส่พริกแล้วก็ รสชาติก็ดีนะครับ เนี่ยใส่สามลูกน้ำเยอะมาก โอเคนี่ก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาก็ใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ก็น้ำตาลนะครับใส่ลงไปเล็กน้อย โอเค ก็จะต้องใส่น้ำตาลนะให้รสชาติกลมกล่อมนะครับแล้วก็คนให้ทุกอย่างละลายดีนะครับ อันนี้ก็เนี่ยคนแป๊บเดียวมันจะเป็นเกล็ดๆแป๊บหนึ่งนะแต่เราก็ถ้าเกิดเราคนนิดเดียวเนี่ยก็ทุกอย่างก็จะละลายดีนะครับ อันนี้ก็ละลายดีแล้วนะครับเราจะใส่ลงไปเลย เนี่ยทูน่าเราใส่ลงไปได้เลยนะ ชามของเราเนี่ยอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ก็ได้นะครับนี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ยีๆนิดนึงนะครับเพราะทูน่าของเราเนี่ยชิ้นมันจะใหญ่ โอเคแล้วก็น้ำยำใส่ไปได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่เปรี้ยวหรือว่ารสชาติเค็มไปเนี่ยก็สามารถปรุงได้ที่หลังนะปรุงเพิ่มเติมได้ แล้วก็เราจะคลุกจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ให้น้ำยำของเราเนี่ยทั่ว คล้ายๆกับส้มตำนะเส้นๆเนี่ยก็ใช้เป็นมะละกอก็ได้นะก็จะเป็น เส้นมะละกอนะครับเป็นแบบส้มตำ โอเค นี่ก็เรายำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่อันนี้กันเลย ภาชนะของเรา แล้วก็จะเสิร์ฟง่ายๆนะครับ โอเคแล้วก็ ราดน้ำยำนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้าวโพดที่เราเก็บไว้เนี่ยเราจะมาโรยด้านบนกัน โอเคครับ ครับเพิ่มความสวยงามมีสีสันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเมนูแรกก็เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ นี่ครับ เมนูน่ากินมากเลยครับ เป็นสลัดอ่าเป็นเป็นเป็นยำนะครับยำปูอัดทูน่าใส่ผักแล้วก็ อ่าเป็นเมนูง่ายๆครับทำที่บ้านครับเดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นเมนูที่สองนะครับเมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับแล้วก็จะเริ่มทำกันเลยก็ง่ายๆนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับแล้วก็เติมน้ำมันลงไปก็ไม่ต้องเยอะมากนะก็ผัดแค่กระเทียมของเราเนี่ยหอม กระเทียมเนี่ยก็ใส่ได้เยอะตามใจชอบเลยนะก็ตัวกระเทียมเนี่ยก็จะเพิ่มรสชาติ ให้ผัดผักของเราเนี่ยอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ ก็อันนี้กระทะเนี่ย ตัวกระเทียมของเราเนี่ยก็จะเริ่มเหลืองขึ้นมา กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองนะครับเราจะใส่ผักลงไปได้เลย ผัดเนี่ยเราใช้เวลาไม่นานนะ เพราะว่าเราต้องการให้ผักของเราเนี่ยกรอบครับ ใส่น้ำลงไปหน่อย เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยผักของเราก็จะยุบลงไปนะครับ ต้องใช้ไฟค่อนข้างแรงไม่งั้นจะจะนิ่มครับ แล้วก็เราใส่ปรุงรสได้เลยนะ ใส่น้ำปลาลงไปครับ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ให้รสชาติของเราเนี่ยมีความกลมกล่อมขึ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าน้ำของเราเนี่ยแห้งนะครับ เราสามารถเติมน้ำเล็กๆน้อย ก็ผักของเราเนี่ยก็จะเริ่มยุบลงไปนะครับ สักครู่ก็จะเสร็จแล้วครับ สักนิดนึง หน้าตาน่ากินมากนะครับ เวลาไปกินตามร้านอาหารเนี่ย จานหนึ่งเมื่อวานก็เห็นมาร้อยยี่สิบนะ แต่ทำเองเนี่ย ต้นทุนก็ไม่ไม่เท่าไหร่นิดเดียวครับ ง่ายมากเลยครับ สำหรับเพื่อนๆเนี่ยชอบกินกรอบๆเนี่ยก็พอแค่นี้ได้เลยนะผมก็จะพอแค่นี้เลย โอเค แต่ใครชอบกินนิ่มก็ผัดต่อได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดผักกะหล่ำปีของเราเนี่ยสุกเกินไปก็จะไม่อร่อยนะก็เป็นเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ยก็คือผัดแป๊บเดียวขึ้นได้เลย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หอมมากเลยนะครับอันนี้ โอเคครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาเข้าไปกินกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมก่อนนะครับบ๊ายบายครับ